สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราคงไปดูนะครับว่าทำไม นายกรัฐมนตรีของอังกฤษมาพูดถึงสิงคโปร์และเกาหลีว่าเป็นประเทศที่ชาวอังกฤษควรจะต้องหันกลับมามอง อันนี้ก็คงจะมาจากเพราะความสามารถ ของคนเกาหลี
ต้อง
ถ้าเกิดเรามาพูดถึงความสามารถของคนเกาหลีคิดว่าคนเกาหลีนั้น ไม่เรียนหนังสือได้ไหม
อาตมาว่าเขาเรียน
อืม
ณเวลานี้เนี่ยคุณโยมก็รู้ดีว่าสิ่งซึ่งน่าประหวั่นพรั่นพรึงของอเมริกาเนี่ย คืออะไร คือซัมซุงโอบามาเนี่ยพูดมาเลยในในวันแถลงนโยบายวันต้นๆครั้งที่สอง บอกว่าอเมริกาเนี่ยต้องการจ็อบส์มีสองความหมาย
ว่า
หนึ่งสตีฟจ็อบส์คือคนที่คิดนวัตกรรมเพราะว่าทำเงินทำทองให้อเมริกามหาศาลจ็อบที่สองคืองาน
อืม
เขามีปัญหาเรื่องคนตกงานเยอะแยะไปหมดแต่เกาหลีดีวันดีคืน
เออ เออเออเพราะอะไรเพราะอะไรเป็นไงในมุมมองของอาจารย์
ทำไมเป็นอย่างนั้น เราเราคงต้องไปดูว่าเขาสร้างชาติมาจากไหน
อ่าอ่าอ่า
เอางี้ก่อนหน้าที่เขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเขาสู้กันมหาศาลนะ
อือฮึอือฮึ
บาดเจ็บล้มตายสงครามภายในเยอะแยะมากมายพอสามารถเอาอำนาจมาเป็นของประชาชนได้
อืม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 
จากนั้นประเทศนี้ร่วมกันคิดใหม่
อื
ว่าพอกันทีได้ไหม
ม อืมอืมอืม
กับการที่ปล่อยให้ประเทศนี้ไปตามยถากรรม
อืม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 ฮะฮะ
และสิ่งซึ่งเขา สร้างรากสร้างฐานคือหนึ่งการเมืองต้องมีธรรมาภิบาล
อืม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 
ไม่มีแล้วการเมืองที่เป็นเรื่องของการ
ครับ
ยักย้ายถ่ายเทอำนาจระหว่างชนชั้นนำเพียงไม่กี่ตระกูล
อืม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 
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
สอง ต้องโปร่งใสจริงๆแล้วก็สามคุณภาพคน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
สี่ก็กฎหมาย
อืมอืม
และห้าก็คือการส่งคนของเขากระจายไปทั่วโลกทุกหนทุกแห่งและไปเรียนรู้จากชาติชั้นนำทั้งหลายและดึงกลับมา
อืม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  เออ
ดังนั้นเมื่อเขาสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็มีพิมพ์เขียวประเทศอย่างนี้นะคุณโยมนะ
อืมอืมอืม
พอผ่านมาสักไม่นานเลยแค่ยี่สิบปีนี่เอง
เออเออ
ตอนนี้ประเทศนี้เป็นประเทศที่ญี่ปุ่นเองก็เอาไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไปไกลกว่าญี่ปุ่นเขามองคู่ต่อสู้คืออเมริกา
ถ้าเรามาดูนะซัมซุง
อืม
วันนี้กลายเป็นบริษัท อันดับประมาณสักยี่สิบสี่ของโลก
อืม
ที่มียอดขายที่มีขนาดของบริษัทสูงขนาดนี้เขาบอกว่างี้ เรามาดูมือถือของซัมซุงนะ ว่ามีสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วถามว่า iPhone น่ะสิบห้า เองทำไมซัมซุงถึงขยายตัวในระยะเวลาเพียงไม่ถึงสิบปี
สั้นมาก
ฉะนั้นวันนี้ทำไมซัมซุงถึงเป็นอย่างนี้เพราะเรื่องความรู้เพราะเรื่องความสามารถ
ๆอืม
ของพนักงานใช่ไหม
คนของคน
และความรู้ความสามารถก็มาจากเรื่องของการศึกษาใช่หรือเปล่า
อืม
ตรงนี้นี่ก็คือเรื่องราวของคนเกาหลี
การสร้างชาติด้วยการศึกษาที่ดีเยี่ยม
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวมีมากมายที่สะท้อนภาพ ความคิดหลายๆอย่างซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาที่คนไทยทุกคนนั้นควรจะต้องหันมามองเราคงต้องไปคุยกันคราวหน้า คราวนี้ผมแจกหนังสือเช่นเคยนะครับสิบท่านแรกส่งชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรมกรมดิษฐ์ภาษาอังกฤษจะได้มีลายเซ็นของพระอาจารย์วอกับผมนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ